ตูมใครได้
เกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย
มากล่าวมากล่าวผู้อำนวยการสถาบันวิทยาลัยชุมชนดรกันนิกาสุภาภา ได้รับรางวัลเกียรติคุณ รางวัลไทย รางวัลเกียรติยศบนเส้นทางชีวิต รางวัลผู้เสียสละเพื่อสังคมไทยประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก
โอ้รางวัลเยอะเลยค่ะ ผู้เสียสละนะคะ
ด้านองค์กรที่ทำคุณประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติ
ขอเจ๊ อ่าไปถ่ายรูปให้แม่หน่อยลูกเกดอันนี้รูป
อ่ามามาเรามาเร็วมากล้องเยอะ
เลยค่ะ
สวยสวยสวย
ค่ะทุกคนยืนตั้งแถวเก็บหมดไหมพี่
แม่แม่ล่ะ
ถ่ายดูกล้องหมดหมดหมดไหมลูก เอามา
แต่ว่าต้องยืนให้
ขอสามแถว ได้
แถว
นี้
ตอนนี้แม่แม่แสดงความยินดีที่ผอได้รับรางวัล
นั่งไม่ได้เลย ไม่มีใครนั่งได้
ทำงาน
มาไปไหนมา
คือคือรางวัลนี้จริง ๆ แล้วก็แม่ๆทุกคนก็อาจจะมีส่วนร่วมด้วยเนาะเพราะว่าพลังในการทำงานเนี่ยมันมีมันมีหลายอย่างบางทีเราเราลาลาจาก จากที่ทำงานที่ทำงานนะเนาะเพราะว่าหัวโขนที่มันสวมมันค่อนข้างจะหนัก แต่แม่ๆชุดเนี้ยทั้งหมดเนี่ยทำให้มีพลัง มีพลังในการที่ ทำงานต่อไปนะพอได้มาเติมไฟ ที่เป็นความสุข ความรักของแม่ๆทุกคนที่ที่มีต่อกันเนาะแล้วก็มีต่ออั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันจึงทำให้เรามีพลังเพราะนั้นต่อยขอยกรางวัลนี้ให้แม่ๆทุกคนนะคะ
บอกว่าที่ได้รางวัลนี้เพราะว่าไรอันด้วยใช่ไหม
แม่หรือ แม่หรืออั้น
จ้า
แล้วแม่แม่ไรอัน
แม่หรืออั้นที่ทำให้มีพลังแม่หรืออั้น
ใช่มีพลังมีพลัง
อ่าแล้วแม่แม่ไรอันด้วยที่ช่วยมาเติมเต็ม
ด้วยแม่อะไรอั้นด้วยแม่แม่เนี่ยสำคัญที่สุด
เขาบอกว่าทำงานน่ะหนัก
อืม
เครียด
เครียด
แต่พอมาตรงนี้หน้าบานยิ้มเลย หายเครียด
หายเครียด คุณเกดอย่าเน้นคุณเกดอย่าเน้น ขอบคุณทุกคนค่ะ
รางวัลของพอนี่ของหนู
รางวัล
นู่น
รางวัล
เขาบอกรางวัลของหนู
เนี่ย
รางวัล
กระเป๋ากระเป๋า
รางวัลของมา มาเปล่ามาอยู่ไหนอะ
อะไร ได้รางวัลปรางเหรอไหน
มาไม่เห็นมีช่องเราเลยอ่ะ
กระเป๋ามา
ไม่เห็นมีช่อง
รางวัลของปางบอกเลย
ช่องกระเป๋า
หนักซะด้วยอย่างนี้ยัง
อยากจะบอกน้องว่าอยากเป็นสาวที่ว่ากับน้อง โอ้โหมีเสียงด้วยอ่าจัดไปจ้า อะไรจ้า โอเคครับเดี๋ยวจัดให้ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจด้วยกันครับ
ใกล้แม่ ตักเตือนเจ้าแท้ อย่าไปหลงแค่เมือง แม่จ๋าขอเสียงหน่อยจ้า สวัสดีแม่ครับ ที่ยังบูชา บ้านป่าเสมอ ใจนั้นยังรักเธอผู้ท้องหน้าบาน คืนจันทร์วันเพ็ญและเห็นเดือนดาวรุ่ง อยากชวนแม่ผักบุ้ง นั่งท้องทุ่งชมจันทร์ พี่ครวญคะนึงคิดถึงเจ้าอยู่ทุกวันจากจันทร์ชั่วอาทิตย์ ไม่เคยล้างเลือนเดือนทั้งเดือนยังเฝ้าคิด เฝ้าคอยเพ่งพิศ ทั้งปีก็ไม่ มา ที่นั่งอยู่ที่เก้าอี้ปรบมือตามจังหวะกันได้เลยครับผมป้าป้า อย่ามัวงมงายเจ้าจงแน่นายเถิดน้อง
รู้ว่าเพลงลำแพนนะเป็นเพลงเก่าๆนะครับผม มาหาพี่วันนี้จะได้ร้องเพลงนี้ ประมือสักครั้งครับเพื่อเป็นกำลังใจ
และเพลงนี้